สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเพื่อนๆเกี่ยวกับการติดดีคอน้ำในหุ่นกันดั้มนะครับ ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ ติดกันง่ายๆ อุปกรณ์ก็จะมี ดีคอน้ำนะครับ นี่คือดีคอน้ำแล้วก็นี่ที่หนีบ นะครับ แล้วก็ cotton bud แล้วก็น้ำ นะครับก่อนอื่นเราก็มาดูตำแหน่ง เหมือนตัวนี้สมมติผมจะติดติดตรงนี้ นะครับ เราก็ดูว่าเอาแบบไหน อ่า นี่จะเป็นสีขาว เดี๋ยวเราก็ตัดนะครับ อันนี้มันเป็นสีขาวมองไม่ค่อยเห็น ผมขออนุญาตตัดก่อนนะ ไม่ยาก เพื่อนๆก็จะติดกันง่ายครับ ง่ายมากนะครับ เดี๋ยวผมตัดแล้วก็ อ่า เดี๋ยวติดตรงหน้าอกเขานะครับ ลองดู นี่ ตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็หนีบไปนี่ แล้วก็ ละเลงน้ำสามครั้งได้ไหมหนึ่งสองสาม แล้วก็เอามาที่หุ่น นะครับ หลังจากนั้นก็เกลี่ยเกลี่ยให้เขาออกมา ดีหน้ากล้องไม่ค่อยถนัด อ่านะครับ เห็นไหมฮะเห็นไหมครับมันเขาออกมาแล้ว อ่านะครับ อ่าแล้วก็แล้วก็ออกมาได้เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับ นะฮะเห็นไหมฮะแล้วเราก็ดึงอันนี้ออก จริงๆหน้ากล้องยังไม่ค่อยถนัดนี่ ระวังนิดนึง นี่ออกมาแล้ว จุ่มน้ำนิดนึงก็ได้ครับ เพื่อให้เขาลื่นสักหน่อย เห็นไหมฮะอึ๊บอึ๊บลุดลุดนี่ เราก็ค่อยๆพลิก นี่นะเราก็ค่อยพลิกอ่าจุ่มน้ำสักนิดนึงก็ได้ครับ เพื่อให้เขามีความนี่ อ่าโอเคนะครับ แล้วเราก็ลากตำแหน่งที่เราต้องการ แค่นั้นเองครับ ไม่ยากเห็นไหมฮะ แล้วก็เลือก อ่า โอเคได้ได้ตำแหน่งแล้วเราก็ลากไว้ที่ที่เราต้องการ เนี่ยครับแค่นี้เองฮะ แต่พอดีหน้ากล้องผมไม่ถนัดคือระยะผมจริงๆนี่ เห็นไหมครับสีน้ำเงินมันก็จะตัดกับสีขาว อ่าเห็นไหมครับติดดีคอน้ำมันก็จะดูดีขึ้นนิดหนึ่งเห็นไหมฮะมันจะดูนี่ โอเคไหมครับหรือ ผมมีเหลืออ่าตรงนี้สองอันเดี๋ยวผมติดตรงนี้ ตรงนี้คือให้เขาไม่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 เอออืม อ่านี่เห็นไหมครับก็จะดูแบบลูกเก๋ นะครับประมาณนั้นไม่ยากติดเสร็จแล้วก็รีบรีบเลื่อนนะครับนี่ นะครับเดี๋ยวเราลองดูสัก อันเล็กอันใหญ่หลักการเหมือนกันครับไม่ยากพวกนี้ นะครับเหมือนที่บอก อ่าเดี๋ยวลองดู เหมือนที่บอกอีกครั้งก็หนีบขึ้นมาก่อน อันนี้ก็ได้ เออมันเล็กมากผมไม่แน่ใจข้อความมันเอ๊ะหรือว่าอย่างนี้เดี๋ยวนะฮะ อืม โอ้โหเล็กเล็กจนมองไม่เห็นเลยว่ามันจะ เอาผมว่าอย่างนี้แล้วกัน ผมว่าอย่างนี้ อ่ะก็เหมือนที่บอกครับหนึ่งสองสามแล้วก็มาเริ่มที่ชิ้นงานได้เลย นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆออกใช้ข้อเต้นบัตรก็ได้ครับ เห็นไหมครับเริ่มหลุดแล้ว พอหลุดแล้วก็สบายแล้วก็แค่เขาเอาเอาเลื่อนเข้าลงมา จบเนี่ยเห็นไหมฮะ นี่ เราก็เลื่อนตำแหน่งที่เราต้องการเห็นไหมครับยังยังเลื่อนได้อยู่เราก็เลื่อนไป อ่าเห็นไหมครับ โอเคไหมฮะอ่ะอีกอันนึงนะครับให้ดูอีกทีไม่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 ยากใช่ไหมครับนี่การติดดิคอน้ำนี่ หนึ่งสองสามอืมสามครั้งแล้วก็ลงขึ้นมาเลยขึ้นมาบนนี้ แล้วก็ชิ้นงานก็น่าจะเลื่อนออกมาได้แล้ว นี่ฮะเลื่อนออกมาได้แล้วชิ้นไอ้แม่หลุดแล้วแล้วก็เอานี้ออกเลย แล้วจังหวะที่เขายังเปียกๆเราก็รีบเนี่ยฮะเราก็เลือกอ่าให้มันระดับเดียวกันกับตัวหุ่น นี่โอเคไหมครับเห็นไหมครับ นี่ ก็ทำให้หุ่นมีมิติมากขึ้นนะครับโอเคนะครับอันนี้แนะนำวิธีง่ายๆนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ